ภิกษุพิจารณาเห็นธรรมในธรรมทั้งหลายอยู่อย่างไร คือภิกษุในธรรมวินัยนี้ พิจารณาเห็นธรรมในธรรมทั้งหลายคือนิวรณ์ห้าอยู่ การพิจารณาเห็นธรรมในธรรมทั้งหลายคือนิวรณ์ห้าอยู่อย่างไร คือภิกษุในธรรมวินัยนี้ เมื่อกามฉันทะความพอใจในกามภายในมีอยู่ ก็รู้ชัดว่า กามฉันทะภายในของเรามีอยู่ หรือเมื่อกามฉันทะภายในไม่มีอยู่ก็รู้ชัดว่า กามฉันทะภายในของเราไม่มีอยู่ การเกิดขึ้นแห่งกามฉันทะที่ยังไม่เกิดขึ้นมีได้ด้วยเหตุใด ก็รู้ชัดเหตุนั้น การละกามฉันทะที่เกิดขึ้นแล้วมีได้ด้วยเหตุใด ก็รู้ชัดเหตุนั้น และกามฉันทะที่ละได้แล้วจะไม่เกิดขึ้นต่อไปอีกด้วยเหตุใดก็รู้ชัดเหตุนั้น เมื่อพยาบาทความคิดร้ายภายในมีอยู่ก็รู้ชัดว่าพยาบาทภายในของเรามีอยู่ หรือเมื่อพยาบาทภายในไม่มีอยู่ก็รู้ชัดว่า พยาบาทภายในของเราไม่มีอยู่ การเกิดขึ้นแห่งพยาบาทที่ยังไม่เกิดขึ้นมีได้ด้วยเหตุใด ก็รู้ชัดเหตุนั้น การละพยาบาทที่เกิดขึ้นแล้วมีได้ด้วยเหตุใดก็รู้ชัดเหตุนั้น และพยาบาทที่ละได้แล้วจะไม่เกิดขึ้นต่อไปอีกด้วยเหตุใดก็รู้ชัดเหตุนั้น สาม เมื่อถีนมิทธะความหดหู่และเสื่องซึม ภายในมีอยู่ก็รู้ชัดว่า ถีนมิทธะภายในของเรามีอยู่ หรือเมื่อถีนมิทธะภายในไม่มีอยู่ก็รู้ชัดว่า ถีนมิทธะภายในของเราไม่มีอยู่ การเกิดขึ้นแห่งถีนมิทธะที่ยังไม่เกิด มีได้ด้วยเหตุใด ก็รู้ชัดเหตุนั้น การละถีนมิทธะที่เกิดขึ้นแล้วมีได้ด้วยเหตุใดก็รู้ชัดเหตุนั้น และถีนมิทธะที่ละได้แล้วจะไม่เกิดขึ้นต่อไปอีกด้วยเหตุใดก็รู้ชัดเหตุนั้น สี่ เมื่ออุทธัจจะกุกุจจะความฟุ้งซ่านและร้อนใจภายในมีอยู่ ก็รู้ชัดว่าอุทธัจจะกุกุจจะภายในของเรามีอยู่ หรือเมื่ออุทธัจจะกุกุจจะภายในไม่มีอยู่ ก็รู้ชัดว่าอุทธัจจะกุกุจจะภายในของเราไม่มีอยู่ การเกิดขึ้นแห่งอุทธัจจะกุกุจจะที่ยังไม่เกิดขึ้นมีได้ด้วยเหตุใดก็รู้ชัดเหตุนั้น การละอุทธัจจะกุกุจจะที่เกิดขึ้นแล้วมีได้ด้วยเหตุใดก็รู้ชัดเหตุนั้น และอุทธัจจะกุกุจจะที่ละได้แล้วจะไม่เกิดขึ้นต่อไปอีกด้วยเหตุใดก็รู้ชัดเหตุนั้น ห้า เมื่อวิจิกิจฉาความลังเลสงสัยภายในมีอยู่ ก็รู้ชัดว่าวิจิกิจฉาภายในของเรามีอยู่ หรือเมื่อวิจิกิจฉาภายในไม่มีอยู่ก็รู้ชัดว่า วิจิกิจฉาภายในของเราไม่มีอยู่ การเกิดขึ้นแห่งวิจิกิจฉาที่ยังไม่เกิด มีได้ด้วยเหตุใด ก็รู้ชัดเหตุนั้น การละวิจิกิจฉาที่เกิดขึ้นแล้วมีได้ด้วยเหตุใดก็รู้ชัดเหตุนั้น และวิจิกิจฉาที่ละได้แล้วจะไม่เกิดขึ้นต่อไปอีกด้วยเหตุใดก็รู้ชัดเหตุนั้น ด้วยวิธีนี้ ภิกษุพิจารณาเห็นธรรมในธรรมทั้งหลายภายในอยู่ พิจารณาเห็นธรรมในธรรมทั้งหลายภายนอกอยู่ หรือพิจารณาเห็นธรรมในธรรมทั้งหลายทั้งภายในทั้งภายนอกอยู่ พิจารณาเห็นธรรมเป็นเหตุเกิดในธรรมทั้งหลายอยู่ พิจารณาเห็นธรรมเป็นเหตุดับในธรรมทั้งหลายอยู่ หรือพิจารณาเห็นทั้งธรรมเป็นเหตุเกิด ทั้งธรรมเป็นเหตุดับในธรรมทั้งหลายอยู่ หรือว่าภิกษุนั้นมีสติปรากฏอยู่เฉพาะหน้าว่าธรรมมีอยู่ ก็เพียงเพื่ออาศัยเจริญญาณเจริญสติเท่านั้น ไม่อาศัยตัณหาและทิฏฐิอยู่ และไม่ยึดมั่นถือมั่นอะไรอะไรในโลก ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุภิกษุพิจารณาเห็นธรรมในธรรมทั้งหลายคือนิวรณ์ห้าอยู่อย่างนี้แล หมวดนิวรณ์จบ ต่อไปในฐานสุดท้ายคือธัมมานุปัสสนาสติปัฏฐาน ก็จะกล่าวเฉพาะ หมวดธรรม ที่เป็นนิวรณ์นิวรธรรมห้าประการ จะกล่าวโดยย่อๆที่จริงแล้วในธัมมานุปัสสนาสติปัฏฐานเนี่ยก็มีความ พิสดารหลายอย่าง แต่ว่าจะกล่าวแค่เพียงนิวรณ์ ในบางข้อเท่านั้น ที่ผู้ปฏิบัติเมื่อ เข้ากรรมฐานเนี่ยก็จะ เจอโดยมากแล้วก็คือเจอกับความง่วง ฉะนั้นในการ เข้าคอร์สปฏิบัติ จะเป็นระยะสั้นเจ็ดวันหรือระยะยาวกว่านั้นถ้าต้องการที่จะให้เห็นสภาวะจริงๆ ก็ไม่ควรที่จะ ดื่มกาแฟ แต่ถ้าใคร งดไม่ได้จริงๆก็ไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าต้องการสภาวะจริงๆก็ไม่ควรที่จะดื่มกาแฟเพราะว่าเราจะไม่เห็นสภาวะของจริง ในขณะที่เราปฏิบัติ ไม่ต้องไปกลัวง่วงไม่ต้องไปกลัวฟุ้ง แต่ว่าไม่ปล่อยให้มันง่วงไม่ปล่อยให้มันฟุ้ง ท่านมีคำกล่าวว่าผู้ปฏิบัติ โยคีนักวิปัสสนา ต้องไม่กลัวฟุ้ง แต่ว่าไม่ปล่อยให้มันฟุ้ง ต้องไม่กลัวง่วงแต่ว่าไม่ปล่อยให้มันง่วง ไม่ปล่อยอย่างไร ก็คือให้กำหนด กำหนดตามอาการ เมื่ออาการง่วงเกิดขึ้น ต้องกำหนดอาการตั้งแต่เริ่มที่จะ มี มีปรากฏการณ์ที่ มันกำหนดได้ยากก็คือ เริ่มที่จะเบลอเบลอเริ่มที่จะพร่าพร่า เริ่มที่จะมีสติที่ไม่คมชัดกำหนดสภาวะธรรมได้ไม่ค่อย ชัดเจนเท่าไหร่อันนั้นแสดงว่า อาการง่วงเริ่มที่จะเข้ามาครอบงำแล้ว ก็ต้องตั้งสติกำหนดตั้งแต่ที่มันยังอ่อนๆอยู่ นะกำหนดง่วงหนอง่วงหนอง่วงนอน ถ้าสติของเรามีกำลังสามารถที่จะกำหนด สองสาม ครั้งหรือ สี่ห้า ครั้ง ทำให้ความง่วงนั้นหายไปได้ ความฟุ้งก็เหมือนกันเมื่อมีอาการฟุ้งเกิดขึ้น ก็ต้อง กำหนดเลย มันคิดมันฟุ้งมันเผลอเนี่ยก็กำหนดตามอาการของมันก็คือฟุ้งหนอฟุ้งหนอฟุ้งหนอ กำหนดอาการไม่ต้องไปรู้เรื่องที่มันคิดมันฟุ้งไปแต่ว่ากำหนดอาการของจิต อาการของใจที่มัน ฟุ้งซ่านไปกระจัดกระจายไปเนี่ย ก็ให้กำหนดตามอาการ มันก็จะเป็นฐาน ที่ตั้งทำให้ สติเกิดขึ้นได้เห็นธรรมในสภาวะธรรมต่างๆอันนี้เป็นฐานที่สี่ในหมวดธัมมานุปัสสนาสติปัฏฐาน